ข้อ22มองดู อำนาจเป็นอำนาจผลักดันให้หลุดออกไป เป็นอำนาจที่ผลักดันให้หลุดออกไปข้อ22หลุดออกไปจากสิ่งผูกพันนั่นแหละจะเป็นกองทุกข์ก็ดีหรือจะเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ก็ดี ถ้าอยู่กับมันไม่ไหวจะหลุดออกไป ทั้งไม่ทั้งอย่างต่ำและอย่างสูง นี่พระสิทธัตถะ จึงได้ออกมา เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเกิดพระพุทธศาสนา ซึ่งเราได้ศึกษากันอยู่ทุกวันนี้ ทำไมไม่ขอบใจอตัมมยตาบ้างเหรออตัมมยตาเนี่ยผลักไสพระสิทธัตถะออกไปออกไป แล้วก็ไปเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็สอน นั่นมันมีคุณถึงขนาดนั้นก็ให้รู้กันไว้เถอะ แม้คนอื่นๆก็เหมือนกันแหละที่มันอยู่ในบ้านเรือนไม่ได้ มันต้องออกไปเช่นยศสกุลบุตรเนี่ยอยู่ในบ้านเรือนไม่ไหวคับแคบคับแคบออกไป นี่อะไรผลักออกไปคืออตัมมยตา สรุปความว่าสิ่งที่จะผลักให้ออกไปเสียจากไอ้กลุ่มทุกข์หรือว่า รังทุกข์ทั้งหลายนี่คืออตัมมยตา แล้วก็ออกภายในออกไปถึงจิตใจออกไปด้วย นอกโลกไปเลย ผลักให้ออกจากโลกนี้ไปสู่โลก โลกุตระเลย